สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นี่ค่ะ ปุยมีเกี๊ยวน้ำมาฝากทุกคนนะคะ ภาษาเยอรมันก็ Wonton Suppe นะคะ แล้วก็ เป็นสำเร็จรูปนะคะเพื่อนๆที่ปุยเอามาทำก็ ง่ายๆ แต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ไม่ ต้องเสียเวลาทำเองนะคะ ยุคนี้ยุคประหยัดเวลาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะไปดูคนนี้กินค่ะ นี่ค่ะทุกคน เกี๊ยวน้ำนี่ค่ะ
อืม แซ่บอีหลอยหลีอืม
เราจะมาทำ เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวหมูค่ะ นี่ค่ะ อยู่ที่นี่เขาเรียก วันทันนะคะ นี่ค่ะเป็นเกี๊ยวหมูนะคะ ไปซื้อสำเร็จรูปมาค่ะทุกคน เขาก็เขียนไว้ว่า ทอดก็ได้ทำ เป็นเกี๊ยวน้ำก็ได้นะคะนี่ ตอนนี้ปุยจะทำเป็นเกี๊ยวน้ำค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้มน้ำกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน เรามาต้มเกี๊ยวกันค่ะ นี่ปุยก็ตั้งน้ำแล้วก็เอาเกี๊ยวลงไปใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอ ให้เกี๊ยวสุกเราก็ตักออกพักไว้แล้วก็มาทำน้ำซุปกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน น้ำซุปปุยก็จะต้มง่ายๆนะคะ ปุยก็จะใส่ ผักขึ้นช่ายแล้วก็น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเกลือ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ง่ายๆค่ะวันนี้กินง่ายๆกันนะคะ นี่จ้าทุกคน วันทันซุป
One
วันทันซุปเปิด
Super. Super auf Deutsch, Soup auf Englisch.
ซุปเอาอังกฤษยา แล้วก็เกี๊ยวน้ำนะคะ เรียกว่าเกี๊ยวน้ำนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะหน้าตาเกี๊ยวน้ำของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ มาค่ะมากินเกี๊ยวน้ำกันนะคะวันนี้นี่ เป็นไงคะหน้าตาน่ากินไหมคะ น่าอร่อยใช่ไหมคะ มาค่ะมากินกันค่ะ